สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน ในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็มี ทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเก็บไฟล์เอกสารนะครับ แบบว่าไม่ ให้หมดอายุนะครับ ก็จะ เราจะเรียกมาดูตอนไหนก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน LINE บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปยังในส่วนของ ไฟล์นะครับที่เราจะต้องการเก็บไว้นะครับ โดยให้เราทำการคลิกไปที่ไฟล์เอกสาร ตัวนั้นนะครับ แล้วคลิกค้างไว้นะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของไฟล์เอกสารค้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสักพักนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาแล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูแท็บเมนูที่เขียนว่า Keep กันได้เลยครับ เมื่อเลือกในส่วนของคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไฟล์ คลิกไปที่ในส่วนของไฟล์เอกสาร คลิกไปส่วนของแท็บ Keep นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการเปิดดูไฟล์เอกสารนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนของหน้าแรกของ ไลน์ของเรากันนะครับ แล้วไปเลือกในส่วนของ เมนูที่เขียนว่า Keep นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างชื่อเรานะครับในหน้าแรกนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ Keep นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าไฟล์นะครับ ซึ่งในแท็บตรงนี้จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้นะครับ ก็ให้เราหาในส่วนของ แท็บเมนูไฟล์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราก็จะมีในส่วนของไฟล์เอกสารนะครับ ที่เราได้ทำการ Keep ไว้นะครับ ก็จะมาเก็บอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็ในส่วนของเอกสารนะครับ ก็จะเก็บได้ทั้ง Excel ทั้ง Word กันนะครับ แล้ว PDF ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปวิธีการเก็บไฟล์เอกสารแบบไม่หมดอายุนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของSTE IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ